สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแพ็คน้ำพริกและคุยกันค่ะ น้ำพริกที่ทำก็จะแพ็คทั้งแบบแพ็คถุง ถ้าแพ็คถุงแบบนี้ถุงละครึ่งโลค่ะ ถ้าแม่บ้านยกไอทีทำขายให้ลูกค้าประจำก็กิโลละ 400 อันนี้ถุงครึ่งโล ครึ่งโลก็จะอยู่ที่ 200 บาท ไม่รวมค่าส่ง ถ้าเพื่อนๆที่จะทำขายตามคลิปที่แนะนำที่ได้แบ่งปันไปก็จะขายราคาเดียวกันก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นกระปุกขนาด 7 ออนซ์นี่ก็กระปุกละ 35 บาท 3 กระปุกแล้วก็คิด100อันนี้เป็นไซส์เล็ก ไซส์เล็กนี่ถ้าขายปลีกก็อยู่ที่ 20 บาท แต่ถ้าราคาส่งแล้วเขาซื้อเยอะแล้วก็ลดเหลือสัก 15 บาท เพื่อที่ให้เขาไปบวกกำไรอีก 5 บาทค่ะ คนจะชอบน้ำพริกอันนี้ น้ำพริกตาแดง นรกตาแดง นรกตาแดงนี่มันจะออกนัวๆ จะได้ครบรสค่ะ กลมกล่อมเผ็ด อมเปรี้ยว เปรี้ยวน้ำมะขามเปียก แล้วก็มีหวานนิดๆ เจือหวานนิดๆค่ะ แล้วก็นัว ความนัวก็จะได้จากกะปิเพิ่มมาอีก น้ำพริกตาแดง ก็ทำจากปลาอันเดียวกันนี้นะคะ ขายดี คนที่ทำทานเองก็ทำ ก็จะได้ร้อนๆ คลุกข้าวสวยอร่อยมากค่ะ ผักเยอะๆ เพื่อนๆที่เคยสั่งหลายๆอย่างก็จะนิยมสั่งน้ำพริกตาแดงค่ะ นรกตาแดง ทำไมถึงเรียกนรกตาแดง เพราะว่าก็เอาจากน้ำพริกนรกเนี่ยค่ะ มาผัดให้เป็นปรับ คือทำรสชาติปรุงเป็นน้ำพริกตาแดงค่ะ อันนี้อร่อย ต่อไปเราจะแพ็คน้ำพริกนรกค่ะ ที่บ้านใช้เป็นน้ำพริกนรกปลาทู แต่ที่ทำในคลิปก็จะเป็นน้ำพริกนรกที่ทำจากปลานิลก็มีปลาหัวอ่อนที่เป็นปลาทะเลนะคะ แล้วก็น้ำพริกนรกปลากระป๋อง ก็จะคล้ายๆกันค่ะ แต่ละอย่าง มันอยู่ที่เนื้อปลา แต่ว่าการปรุงอะไรก็คล้ายๆกัน อันนี้ก็เป็น มันจะแห้ง เป็นน้ำพริกแห้ง เป็นน้ำพริกที่ใช้ไฟเยอะ ใช้ไฟเปลืองไฟค่ะ ทำทีต้องเคี่ยวต้องคั่วให้ได้ เพราะว่าน้ำพริกเราเป็นน้ำพริกแห้งที่เราทำแบบไม่ได้ใส่สารกันบูด ทำเอง ถ้ามีลูกค้าสั่งแม่บ้านยกทีถึงจะทำส่งขายให้เขา ทำ เขาสั่งมาก่อนเสร็จแล้วเราก็ทำแล้วก็ส่งทำวันนี้พรุ่งนี้ส่ง คือถ้าได้ทำก็คือจนไม่มีเวลาได้ ไปตอบเพื่อนๆที่ทักมาถามมาอะไร ในแต่ละคลิป เคยทำเป็น โลโก้ ชื่อตัวเองนะคะ น้ำพริกแม่จูแต่ว่าพอดี เครื่องปริ้นมัน ตลับหมึกมันพังก็เลยไม่ได้ทำอีกเลย ใช้ติดแบบนี้เอา อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ราคากระปุก35 บาท3กระปุกก็100 บาท ถ้าเพื่อนๆไปขายเนี่ยถ้า ซื้อตามตลาดที่เห็นทั่วไปเขาใส่แค่ครึ่งเดียวนะคะใส่นิดเดียว อันนี้เราก็ถือว่าเราทำเอง เพื่อนๆที่ซื้อแต่ก่อนแม่บ้านยกทีจะขายในราคากิโลกรัมละ350แค่นี้ของมันขึ้น ราคาปรับขึ้น ตามราคา วัตถุดิบ ก่อนที่จะมาทำน้ำพริกขายแม่บ้านยกทีก็ เคย เป็นแม่ค้าออกตลาดนัด ต้องทำให้ทันประมาณบ่าย 2จ่ายตลาดตั้งแต่เช้ามืดเลยค่ะ ไปซื้อเริ่มต้นเลยก็คือ น้องชายให้วิชามาไปได้วิชามาจากเพื่อนเขา ทำปลาทูขายทำปลาทูขายเสร็จ เราเป็นร้านเล็กๆไปใหม่อย่างเงี้ยมัน เหมือนเราจะไปขายแข่งเขาก็ไม่ได้เขาก็ สินค้าเขาเยอะกว่า ปลาทูเขามีเจ้ามีลูกค้าประจำเขาแล้วก่อนเราจะไปตีตลาดเขาได้ ขายถ้ามันเหลือปลาทูนี้ก็คือ ถ้าไม่มีห้องเย็นสำหรับแช่ไว้คือเสีย มันก็จะไม่ค่อยดีค่ะ ก็เลยมาเปลี่ยน มาทำเป็นน้ำพริกขายไปเป็นแม่ค้าน้ำพริกอยู่ได้ประมาณ ปีหนึ่งได้ป่ะประมาณนั้นค่ะ ไปขายก็ไปทั้งบ้านแหละเพราะว่าบ้านมันอยู่ที่อยู่มันไม่ค่อยปลอดภัยดีเท่าไหร่ก็ต้องพาลูกๆไปด้วยไปกันก็ยาว 3-4 ทุ่มกลับมาถึงบ้านก็ลูกไม่ไหว เขาไม่มีเวลาทำการบ้านทำอะไรค่ะ ก็เลย เปลี่ยนใหม่จากที่ขายน้ำพริกที่เป็น น้ำพริก ตลาดนัดถ้าออกตลาดนัดมันก็จะมีน้ำพริกประเภทเปียกๆประเภทน้ำพริกป่นปลาทูน้ำนะคะ เป็น น้ำพริกอะไรที่เป็นประเภทที่ทำเสร็จขายภายในวันอ่ะก็จะมีน้ำพริกกะปิ อะไรพวกเนี้ย ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นทำน้ำพริกแห้งส่งขายอย่างเดียวค่ะดัดแปลงมาเป็นทำเฉพาะน้ำพริกแห้งก็จะมีอยู่ 3-4 อย่างที่ทำส่งได้เพราะว่า เราไม่ได้ใส่สารกันบูดใช้ ระยะเวลาในการส่งต้องภายใน ไม่กี่วันยิ่งถ้าเป็นหน้าร้อนแบบเนี้ย ก็คือเราต้องเซฟสุดๆเลยค่ะ กลัวของมันจะไปถึงลูกค้าแบบไม่ค่อยดี วันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะ นำ วิธีการ ทำก็มีในคลิปแบ่งปันแต่ละคลิปนะคะ น้ำพริกปลาร้า ทรงเครื่องทั้งแบบ สดแบบสดก็คือแบบดิบ แล้วก็แบบสุก ก็มีแบ่งปันไปแล้ว เพื่อนๆจะได้มั่นใจว่าแม่บ้านยกทีคือทำจริงค่ะทำจริงขายจริง ทำขายจริงๆเป็นสูตรเดียวกัน ไม่ได้ บอกผิดเพี้ยนไปจากที่ทำเลยค่ะให้สูตรทำไมถึงให้เพราะว่าแม่บ้านยกทีเป็นคนที่ มีรายได้ไม่มากยังเป็นคน อยู่ในสถานภาพที่เรียกว่าถ้าเรียกชาวบ้านก็เรียกคนจนนี่แหละ ก็เลยต้องแบ่งปันกัน แบ่งปันได้ประมาณ เท่านี้แหละค่ะ ในสิ่งที่ตัวเองทำ พอให้เพื่อนที่ลำบากด้วยกันจะได้เอาไป ทำ กินเองหรือทำขายนะคะ แมงวันจะชอบมากกินน้ำพริก กินน้ำพริกมันหอมค่ะเขาจะชอบ
แผลใน
อันนี้เป็นน้ำพริกนรก
มาพอก
นรกที่ของที่บ้านทำขายนะคะ คั่วก็จะแห้งก็
แต่
อย่างต่ำ2 ชั่วโมงค่ะ
มัน
คือทำเนี่ย
ไป
หน้าจากที่เคย
แล้วเป็นแผลนี่
หน้าใช้ครีม ขาวๆได้กลายเป็นหน้าดำเพราะน้ำพริก
เยอะก็
แต่ก็ทำเพราะว่ามันได้ตังค์
ท่อนจะมี
<laughs> เพื่อนๆลองทำนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศก็เหมือนกันนะคะ
ถ้าเป็น
มาดามถ้าจะทำ
ไป
กินทำขายก็
ก่อน
แบ่งปันสูตรไว้ให้แล้วนะคะ นี่ค่ะ อาจจะแห้งๆอันนี้มันจะเก็บได้นานก็ดีคือเก็บได้นานยิ่งถ้าเราไปเก็บใน
แล้วก็
ตู้เย็นมันจะดูดความชื้นออกยิ่งแห้งยิ่งเก็บ ใส่ตู้เย็นนานๆยิ่งแห้งยิ่งจะแห้งแห้งแห้งสนิทเลยค่ะดีมาก
เช้าเย็นก็ได้ครับ ผมเดินไปในบ้านบ้าง
ๆแบ่งปันกันไป
ปกติห้องมันก็ปิดแล้วครับ
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะทำน้ำพริกส่งลูกค้าก็เลยแวะมาคุยกับเพื่อนๆค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ